สวัสดีค่ะ วันนี้มีซุปมาชวนทำพาเมอซานชีสนะคะสำหรับคนรักชีสสายวีแกน ใครไม่สามารถดื่มนมได้ก็สามารถมีชีสไว้ทำกินเองแล้วนะคะ กลิ่นและรสชาติของเขาก็เหมือนพาเมอซานชีสเลยค่ะ รับรองค่ะ เพื่อนๆต้องหลงรักวีแกนพาเมอซานชีสแน่นอนค่ะ สำหรับส่วนผสมก็มี4อย่างเองนะคะ เจ้าตัวหลักของการทำชีสก็คือ Nutrition Yeast ค่ะ เจ้า Nutrition Yeast เขาก็จะมีกลิ่นที่เหมือนชีสเลยนะคะ ส่วนประโยชน์เขาก็มีทั้งวิตามิน B กรดฟอลิก ซิงค์ แล้วก็ B12 นะคะ ทั้งกลิ่นและทั้งประโยชน์มากมาย ชาวเวแกนต้องหลงรักแน่เลยค่ะ เริ่มด้วยการบดเม็ดมะม่วงและกระเทียมให้ละเอียด แล้วก็ตามด้วยดอกเกลือและ นูทริชั่นยีสต์ค่ะ
พาเมอซานชีสก็เสร็จแล้วนะคะ มีซุปก็เก็บใส่ในขวดเรียบร้อยแล้วนี่ แล้วก็เอาไปไว้ในตู้เย็นนะคะ เวลาเราอยากกินพาสต้าหรือว่าพิซซ่า เราก็เอามาโรยหน้าเข้าได้เลยค่ะ หอมมากค่ะ หอมแบบชีสพาเมอซานเลยนะคะ ลองไปทำกันนะคะ ก็อันนี้นะคะเป็น นี่เม็ดหัวกรอกหรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่มีซุปเอาไปแช่น้ำนึ่งคืนแล้วก็อบนะคะ แต่เราสามารถเอามาคั่วธรรมดาได้เลยค่ะ ส่วนนี่ก็เป็นดอกเกลือ เป็นดอกเกลือ เขามีประโยชน์ มีซุปก็ใช้ดอกเกลือนะคะ เราก็ กระเทียม ก็สามารถใช้กระเทียมที่เป็นผงได้นะคะ ที่เขาทำมาสำเร็จรูปแล้วนะคะ แต่มีซุปก็เอามาอบเอง แล้วก็นี่เลยค่ะ Nutrition Yeast เขาก็จะสีเหลืองนะคะ ก็มีอันนี้เขาก็ขายตามร้าน สุขภาพเป็นโปรดักต์ของสุขภาพนะคะ ก็ลองหาซื้อกันเลยนะคะ มีซุปว่าออนไลน์ก็น่าจะมีนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีซุปจะทำพาสต้าแบบง่ายๆมากินกันนะคะ พร้อมด้วยโรยชีส วีแกนชีสค่ะ แล้วก็ มีซุปก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตาม Vegan Meesook Thank you very much มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ